สวัสดีครับ SNKR Today รองเท้าวันนี้ขอพาทุกท่านมาชมกับรองเท้าวิ่งจาก สามหกหนึ่ง Degree นะครับ และนี่ก็คือ สามหกหนึ่ง Degree Furious Future สองจุดศูนย์ ครับผมสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอน ซึ่งหลายๆคนที่ได้ลองแล้วก็ได้รีวิวไปเนี่ยก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ upper เป็นผ้าตะข่ายนะครับ มีความโปร่งลิ้นเป็นผ้าถักนะครับผมมาในรูปแบบ Sock-Lite กระชับเท้าได้ดีนะครับ ตัวส้นมี pull tab สำหรับช่วยสวมใส่นะครับ ก็ดูแล้วน่าสนใจเลยทีเดียวว่าจะระบายอากาศได้ดีนะครับ ส่วนพื้นชั้นกลางเนี่ยเป็น ซี คิว ที Extreme สาม นะ เป็นโฟมใหม่ที่ปรับสูตรใหม่นะครับ มาพร้อมกับความนุ่มเด้งนะ มีดีไซน์ สอง ชั้นนะครับ สอง layer ตรงกลางจะเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับผม ตัวพื้นชั้นกลางเนี่ยตอบสนองไวนะครับ ความนุ่มกว่ารุ่นแรกพร้อมกับแผ่นคาร์บอนสีแดงครับ มีดีไซน์ที่แปลกตาสวยงามเลยทีเดียว จะช่วยเสริมแรงส่งคืนต่างๆนะครับ ส่วนพื้นชั้นนอกเป็นยางกันลื่นนะครับ ใครที่อยากได้รองเท้าวิ่งมาราธอนดีๆเนี่ย สามหกหนึ่ง Furious Future สองจุดศูนย์ น่าสนใจครับผม